พี่น้องสวัสดีค่ะ สาวอุบลมารายงานตัวเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เห็นสาวอุบลมาเนาะค่ะเห็นอีดอกเนาะค่ะเนาะ พี่น้องขี้ขาแรงค่ะ นั่นข้าวตีบักง่ายหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะ ต้มปลาได้อพี่น้อง ต้มปลาขาว ปลาขาวบานเฮานะคะนี่ แซ่บแซ่บมันสาวอุบลสิเบิ่งหัวมัน ใส่มันสาวอุบลก็ใส่คือกัน อันนี้ลาบค่ะเนื้อมันสาวอุบล เอาเนื้อมันมาลาบ เห็นบ่ค่ะกล่องอยู่ใกล้พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ โอ้ยน้ำลายน้ำลายแตกค่ะอันนี้ เห็ดเผิงขาลายค่ะ หนึ่งแล้วก็ผัก ผักก็หลายค่ะมื้อนี้ ข้าวเหนียวเต็มติ๊บเลยมื้อนี้มาๆค่ะมากินนำกันพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เพิ่งเลิกงานมาหิวข้าวแล่นใส่ก็จะเฮ็ดข้าวกับข้าวแล้ว ซดน้ำกันนะคะ โอ้ยแซ่บๆ พี่น้องบอกพริกโลสาวอุบลก็มี ปลาอันนี้ค่ะ มันคือจังปลาขาวบ้านเฮาล่ะค่ะแต่แบบ แบบด้วยกัน กลางไล่หลาย คนบ้านนี่เขาบ่ค่อยกินนะคะแต่ว่าสาวอุบลกิน เห็ดเผิงขาลายค่ะ ปูไปใส่หม้องให้สองแต่มาสองโตนะคะปลา สาวอุบล ลืม ถ่ายรูปใบนะคะว่ามันตัวใหญ่ปานใดตัวซ้ำนี่แหละพี่น้องความยาว สองตัว กำลังกำลังแม่ไข่นะคะ อืมจะได้กินได้บ่แกะเลยบ่ อากาศหนาวค่ะพี่น้อง หน้าฝนมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ล่ะ ขิงกันเนาะ อืมสาวอุบลใส่เบิ่งอัน ไข่มันพี่น้อง เอาพี่น้อง ของเดือไก่นี่เนาะค่ะ อืม แซ่บแบบอ่ะ อันนี้พี่น้องค่ะ อืม เบิ่งค่ะ เอาเก็บเสาบน สาวบนเอาคุยเลย โอ้สิล้มปากคนอะไรนี่พี่น้องมันใหญ่แห้งแท้ อืม แล่แหละพี่น้องเอ้ยอะไรดีกันนะ แต่แสบค่ะอัน ชอบบนว่ารสชาติรสชาติมันคืออัน เดี๋ยว เฮ็ดหยังก่อน เฮ็ดละโงกบ้านเฮาไหมค่ะเฮ็ดละโงกนี่ แบบด้วยกันรสชาติ อืม ชาวเบิ่นเบิ่งข่าวอันพี่น้อง เขาเปิดประเทศแล้วหาว่าค่ะ ประเทศนอร์เวย์กันเนี่ยเป็นประเทศที่สามารถเขาอัน ไทยได้แล้ว หนึ่งท่านว่าบอกคนว่า ผู้ชาวบนจำปิดบอกพี่น้อง ชาวบนท่านได้ไปอ่านรายละเอียด พี่น้องพักขะแยงได้ค่ะนี่ ขออนุญาตจับค่ะพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง โอ้มันเปื่อยค่ะ ผักขะแยงพี่น้อง สาวอุบลเอาแช่ตู้เย็นสองฟีตไปนะคะมาเลย มันสีเนี่ย อืม ปีนี้ สาวอุบลคือสิพอแหละค่ะอันหาเห็ด พวกเห็ดผึ้ง เห็ดเหลืองแม่งสีนะคะ พอแล้วปีนี้ ได้หลายละเต็มตู้ละ อืม อยากให้พี่น้องซิมค่ะแซ่บๆได้ สาวอุบลลาบสองตัว มัน แซ่บแต่ว่ามันหักกลางหลายค่ะ พี่น้องกลางมันนี่ นี่ค่ะ วางไว้นี่กัน เพราะว่าเขาป่าช่วงนี้นะคะมันก็อันตรายแน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่า มันเป็นฤดูเขายิงอัน กวาง ก็ต้องเซฟเจ้าของนำนะค่ะ อันตราย สมปลอยสาวอุบลต้ม บริษัทหยังบริษัทหยังหลายเด้อพี่น้อง สาวอุบลใส่ขิง ตะไคร้ ใบมะกรูด เกลือ แล้วก็ชูรสแค่นั้นค่ะ เอ้ยมะขามนั่นไหมขามเปียกนะค่ะ ก็พอดีกันเข้ากัน พี่น้อง ถ้าสาวอุบลอัน มีผู้ติดตามหอดพันเนาะค่ะเนาะ สาวอุบลสิไป เล่นสกีให้พี่น้องเบิ่งนะคะ แต่แต่เกิดมาพี่น้องจนอายุซ้ำนี่จนเฒ่านะคะบ่เคยเล่นจักเทื่อได้พี่น้องย้าน ย้านล้มนะคะเพราะว่า ขี่ใน หิมะเนาะค่ะย้านหัวแตก ย้านเข่าคือย้านเจ้าของเจ็บกับปานนั้นนะคะ เพราะว่าเจ้าของกะเฒ่าแน่นะคะสิไปเล่นคือเด็กน้อยมันก็บ่แม่นแม่นบ่ค่ะพี่น้องว่า เดี๋ยว ให้มีผู้ติดตามพันก็เด้อค่ะเด้อ ระยะเวลายังอีกยาวไกลอยู่ค่ะพี่น้อง แต่จะเข็นอันสาวอุบลอันขี่สกีให้พี่ให้น้องเบิ่งกัน <laughs> กดติดตาม กดแชร์กดไลค์ ให้สาวอุบลให้ฟ้าวครบอันพันเด้อค่ะเด้อพี่น้องสาวอุบลสิไปขี่ให้พี่น้องเบิ่ง สิไปเล่น หนาวไปได้ก็สิอดเอานะคะ <laughs> เดี๋ยวสัญญากับพี่กับน้องไปละ สาวอุบลก็บ่อยากไปแน่นะคะเพราะมันหนาว กับอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง วางซะก่อนพี่น้องวางก่อน ถล่มมากขาแกงหักไปนี่พี่น้องในความรู้สึกของสาวอุบลนะคะ ของผู้อื่นเพิ่นก็เคยเล่นอยู่ดอกแต่สาวอุบลก็บ่เคยเล่น แขนขาหักจังซี่ โตมันก็โตได้อยู่แต่มันบ่คือเก่าได้ล่ะเนาะพี่น้อง คือซื่อว่ากระดูกกระเดี่ยวมันบ่พี่น้องว่าบ่ว่าคือสาวอุบลว่าบ่ สาวอุบลว่าแม่นแล้ว ผ่าตัดมันก็เซาอยู่มันก็ อันนี้ มันบ่คือเก่าติค่ะ อืม แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย คิดฮอดอีแม่เด้ ให้เราซิม อืม นี่ละกลางพี่น้องเอ้ยเขาไม่อยากค่ะ อันคลิปสาวอุบลก็จะบ่ค่อยได้ลงเด้อพี่น้อง โดนๆ เพราะว่าสาวอุบลยากงานแหน่นะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปจักสิถ่ายอิหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งแหม ก็ถ่ายไปแล้วก็คิดคิดว่าโอ้พี่น้องสิเบิ่งให้บ่น้อ เพราะว่ามันหนาเฮ็ดงานนะคะก็บ่ได้ไปไส เฮ็ดแต่งาน แล้วก็สั่งก็ไปบ้านปู่ ถ่ายแต่แนว เก่าๆสาวอุบลก็ย้านพี่น้องอัน เบื่อนะคะ ลองหาอันแนวใหม่ๆพี่น้องเบิ่ง อย่าสิฟ้าว เบื่อสาวอุบลเด้อค่ะ ฮักแพงกันไปโดนๆจับมือกันไปยาวๆค่ะ บ่ว่าเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า พี่น้องผู้ทุกคนค่ะ เฮ็ดหยังเด้กับ YouTube คุมื้อนี้ คนมันหลาย สู้ สู้คือกันกับเฮ็ดงานเลยล่ะค่ะเฮ็ด YouTube ก็ได้ อืม โอ้ย สาวอุบลอิ่มแล้วค่ะพี่น้องมัน สำหรับวันนี้ก็สาวอุบล ขอบคุณ ทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งคลิปสาวอุบลเด้อค่ะเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนค่ะสำหรับวันนี้สาวอุบลไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ